โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
Ranking ตาย พบกับรายการที่ไม่เห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าเห็นความจริงใจจากเสียง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรากลับมากับไรเดอร์อีกครั้งหนึ่ง
อ้าว
ที่ค่อนข้างที่จะโคตรเสี่ยง
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่ารอบนี้เราก็ต้องกล้าเสี่ยงหน่อยเพราะว่าไอสัตว์ไม่ดูกันเลยเฮีย
ใช่ เราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นไรเดอร์บ้าง
กับสิบดับไรเดอร์สีทองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแส Legend กำลังมาไม่รู้ว่ามาจริงหรือเปล่าอ่ะไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่ฮะ
ไป
มาอันดับที่10ครับก็คือ Kamen Rider Ex-Aid มุเทคินั่นเองในคลิปนี้
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider เอ็กเซมูเทคิเนี่ยด้วยรูปร่างที่เป็นสีทองด้วยแต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือหนามที่แหลมคม
ครับ โอ้โห
ที่อยู่ตรงระหว่างอกระหว่างหน้าเอาจริงมันดูเฟี้ยวฟ้าวมันดูแปลกมันดูแหวกแนว
ใช่ ครับผม
ซึ่งตรงที่แหวกแนวสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นส่วนทรงผมของเขา
เฮ้ยเขามีผมได้ยังไงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าไรเดอร์จะมีผมนะ
ใช่
และไรเดอร์มีตาแบบเกมแบบนี้เนี่ยถือว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะและน่าจะเป็นตัวเดียวด้วย
ครับ
และอย่างมันเหมือนกับมีรูปดาววิ่งวับวิ่งวับอะไรแบบนี้ มันทำให้ไรเดอร์ตัวนี้ดูงาม ดูสง่า ดู perfect มันดูดี
โอ้โห
นะสำหรับผมนะแต่ว่าสำหรับคุณแจ๊นเนี่ยคงจะดูแบบว่ารกตาเหลือเกิน
สำหรับคุณมอสนะ
ไม่รู้ออกมาได้ยังไงอันดับ10
โดยเฉพาะคนข้างๆผมเนี่ยไอสัตว์ลกตาเหลือเกิน
ไม่ต้องมีก็ได้เอาจริงพูดคนเดียวไอสัตว์หลังๆนี่ก็พูดคนเดียวแล้ว
อันดับที่9ครับ Kamen Rider คอเคซัสนั่นเอง
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider คอเคซัสเนี่ยโผล่มาใน The Movie ของคาบุโตะ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยโผล่มาเก่งมากเพราะว่าเป็นคนแรกที่ใช้ Hyper Clock Up
โอ้โห
นะครับที่ไม่เปลี่ยนร่างเลยทั้งถอดออกใส่ก็ไม่เปลี่ยนร่าง
ใช่
แต่ว่าร่างโดยรวมเขาเนี่ยมันดูสวยงามไง
ครับผม
ด้วยความที่เขาเป็นสีทอง
เออ
น่าจะเป็นด้วงเขาเดียวหรือเปล่า ข้างๆเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนด้วงสองเขา
อะไรอย่างนั้น
มีการผสมผสานแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับรูปร่างดีไซน์เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับตัวของเฮอร์คล้ายกับเคทารอสมีความคล้ายๆกัน
อ่า ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงความสวยความงามเนี่ยคือต้องคอเคซัสเลย
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีทองเนี่ยที่มันเปล่งประกายมันมีออร่ากว่าอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเอ๊ะจะเอาเกาะจากคาบุโตะมาก็ตามเนี่ยไรเดอร์ในคาบุโตะมันดูดีทุกตัวอยู่แล้วไง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วยิ่งเป็นสีทองด้วยเพราะว่าไรเดอร์ทุกตัวไม่เคยมีสีทองเลยนะมีแค่คอเคซัสตัวเดียวที่เป็นสีทองแล้วก็เป็น
ใช่ ครับผม
last boss ด้วยและก็ดวงตาเป็นสีฟ้าคล้ายกับคาบุโตะมันทำให้ดูสวยดูงามสีมันเข้ากันก็ถือว่าสมแล้วที่เป็น
โอ้โห ใช่
last boss ประจำ The Movie ของคาบุโตะครับ
ครับอันดับที่8ครับ Kamen Rider กาเลนคิงฟอร์มนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าการคิงฟอร์มนั้นเป็น Kamen Rider ที่โผล่มาใหม่นะไม่น่าเชื่อเลยว่า20 ปีแล้วนะ
โอ้โห
กว่าจะร่างนี้
ใช่
20 ปีเขารอมานานมาก
ใช่โอ้โหพระเจ้า
พอมาในร่างนี้เขาก็โชว์นู่นโชว์นี่คล้ายกับเบสเลยแต่ว่าด้วยดีไซน์และรูปร่างเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับตัวของ
ใช่
SIC แต่ว่าอาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อยเป็นชุดจริงไง
ครับ ใช่ใช่
ก็ต้องมีอะไรที่มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพราะว่าการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะต้องให้มัน smooth แล้วก็ดวงตาเป็นสีเขียวแน่นอน
แน่นอน
นะครับแล้วก็ตัวของ เกาะอะไรต่างๆนาไม่เหมือนกับเบรคคิงฟอร์มที่เบรคคิงฟอร์มจะมีการ์ดอยู่ที่สนับมือสนับแขนสนับเข่าแต่ว่าอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับเป็นรูปข้าวหลามตัด
เออ อ่าใช่ อ่าครับผม
เป็นสัญลักษณ์ของกาเลน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็รอบนี้ก็จะแน่นอน
อ่า
เป็นทั้งดาบเป็นทั้งปืนได้ด้วยส่วนของการคิงฟอร์มเนี่ยรอบนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวของด้วงมากเลย
อ่า เออเรื่องจริงนะ
ตอนแรกมันจะเป็นข้าวหลามตัดอันนี้แล้วก็แยกออกนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอ๊ะดูไปดูมาผมนึกว่ากาแท็กนะฮะ
อ่าครับ เออเข่าแม่งแยกออกมาเป็นด้วงเลยไงเออ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดูแหวกมากก็สัญลักษณ์ตรงกลางก็เป็นด้วงนี่ไง
เออใช่ใช่
ก็เป็นด้วงอยู่แล้วก็ถือว่าดูดีใน Outsider ถ้าเกิดนับเป็นร่างใหม่
เออ ใช่ครับ
รู้ไว้แค่นี้แล้วกัน
เออ
ต่อมาคือ
คาเมนไรเดอร์เอสปาด้าร่างโกลเด้นอารันจีน่าฮะ
ผมบอกเลยว่าเอสปาดาตัวนี้เนี่ยร่างแรกของเขาก็เป็นสีทองอยู่แล้วแต่ว่าร่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นร่างพิเศษเป็นสีทองแล้วใช้ Wonder Ride Book ถึง3เล่มด้วยกัน
อ่าใช่
นะครับก็เลยทำให้เขาเป็นสีทองทั้งตัวด้วยความที่เอสปาดาเนี่ยมันมีความคม
เออใช่
มันมีความแหลม
ครับผม
ร่างนี้ชุดเกราะอาจจะมีดวงตาของสัตว์ตาม
อ่า
Wonder Ride Book แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยมันดูเฟี้ยวฟ้าวและมีโซ่แบบนี้ด้วยเอาจริงนะคล้ายๆกับเป็นนักรบดาบอย่างแท้จริง
ครับ ใช่ครับมันมีลูกเล่นเยอะมากถ้ามีผ้าคลุมเนี่ยแล้วก็หน้าตาของเอสปาด้าตั้งแต่ร่างปกติเขาก็ดูเท่อยู่แล้วนะเออ
นะครับ แล้วพอมันเป็นร่างนี้เนี่ยโอ้โหโคตรเท่
ใช่ครับ
คือสีทองแบบจัดเต็มอันนี้น่าจะเป็นสีทองที่จัดเต็มมากๆเลยนะเท่าที่ดูนะไม่ค่อยเห็นไรเดอร์ที่เป็นสีทองทั้งตัวนะนอกจากแกนจีโอก็คือตัวนี้เลย
เออ ครับผม เออใช่ เออ ใช่ครับ
ผ้าคลุมด้านหลัง
ใช่
ก็ยังเป็นสีทอง
โอ้โห
เพราะปกติเนี่ยสีทองก็ต้องคู่กับสีแดงอาจจะเป็นผ้าคลุมสีแดงข้างหลังก็ได้แต่ว่ารอบนี้ทองก็ต้องทองทั้งตัว
อ่า ครับผม โอ้โห
ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับก็ถือว่า
ใช่ใช่
ยังดูดีและดู smooth เหมาะกับการจ้องมองนานๆนะ
โอ้โห อันดับที่6ครับ Kamen Rider Legend นั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่านี่คือไรเดอร์ที่มาใหม่ล่าสุดไม่ใช่ดีเคทแต่ว่าเป็น
อ่า อ่า
Legend ที่นักแสดงคนใหม่
ครับผม ใช่
ส่วนรูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้มันก็คือทรงดีเคทดีๆนั่นแหละ
อ่าครับ
แต่ว่าเป็นการย้อมมันจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่จะมีเขาด้านซ้าย
เออ
เห็นไหมมันจะไม่สมส่วนอาจจะเป็นเหมือนกับตามันเพเยอขึ้นมา
เออเรื่องจริง
คือเหมือนกับแต่แค่ด้านซ้ายด้านเดียวหรือเปล่าอาจจะเห็นว่าเอ้ย
ใช่ใช่
before after อย่างนี้หรือเปล่า
เออ
เพราะว่าด้านซ้ายของเขาเนี่ยเหมือนแบบเครื่องทรงอะไรของเขาเนี่ยคือจัดเต็มมาก
อ่าครับ ใช่ใช่
นะครับด้วยความที่มันหน้าตาคล้ายดีเคด้วยแหละมันก็เลยทำให้มันดูดีแต่ว่าเข็มขัดมึงบีทเลยเฮียเพราะบีทเป็นสีทองไง
อ่าครับผม ใช่ใช่
แต่เสียดายบีทไม่ติดนะแต่ว่าเรเจนมาติดแทนก็ถือว่าก็ต้องให้เขาแหละเพราะว่าเขามาใหม่ก็ต้องจัดเต็มให้กับเขาหน่อยนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีสีทองแล้วตาต้องเป็นสีฟ้าถึงจะเข้ากันถ้าสังเกตดีๆนะ
เออ อ่าครับผม เออครับผม เออ โอ้โห เราเพิ่งมาสังเกตหรือเปล่า
เฮ้ยผมพยายามสังเกตพร้อมกับคนดูอะไรแบบนี้ไปนะครับสำหรับตัวของ
โอ้โห อ่าครับ
Kamen Rider Legend ที่เพิ่งออกมาใหม่ก็ถือว่าดีไซน์ดูดี
ใช่ อ่าครับ
นะครับประมาณนี้ละกัน
อันดับที่5ครับ Kamen Rider คูกะ Rising Ultimate Form ฮะ
ร่างที่อัปเกรดมาจากคูกะ Ultimate Form ขึ้นอีกแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสีทองเนี่ยทำให้เขาเนี่ยดูดีกว่า
โอ้โห
Ultimate เยอะเป็น10เท่าเลย
ดูดีห่าแปลว่าอะไร ทุเรศ
มึงดูตามบทหรือเปล่าไอสัตว์บทมันทุเรศบทมันรันทดไงมึงเลยไม่ชอบไง
โอ้โห มึงก็ดูชุดจริงเนี่ยอะที่อะไรเนี่ย
เขาชอบจะตายด้วยความที่เขาเนี่ยมันตัวใหญ่ขึ้นไงแต่ว่าบทมันระทมไปหน่อย
อ๋อครับผม ใช่ ครับผม
นะครับสังเกตไหมว่าอาจจะมีการไล่สีด้วย
อ่า
ตาเป็นสีแดงอะไรแบบนี้แล้วก็เอาจีน่าเหมือนกับจักรพรรดิแห่งความมืดและส่วนของเขาเป็นไฮไลท์เลยเขาของอัลติเมทเนี่ยอาจจะมีเขาที่หยักๆอยู่2หยัก3หยักแต่รอบนี้ไอสัตว์เป็น10เลยเฮีย
อ่าครับผม โอ้โห ใช่ แล้วก็งอกออกมาใหญ่ด้วยดิ
บางคนอาจจะเลอะเทอะแต่ส่วนตัวผมก็ว่ามาเลอะเทอะเหมือนกันผมว่าน่าจะอยู่อันดับที่10นะ
มาอยู่อันดับนี้ได้ยังไงเนี่ย
ผมไม่รู้ฮะเพราะคุณแจ๊คคนจัด
ไอ้ทีมงานอะไปเรื่อยฮะ
โอเคทีมงานที่อะไรอยู่กัน2คน
นี่ผม อ๋อ
นะก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าพูดถึงดีไซน์เนี่ยไม่ได้แย่
ครับผม
นะครับก็ถือว่าด้วยความที่คูกะมันสวยอยู่แล้วถ้าเกิดมันอัปเกรดให้มาดูแย่ลงเนี่ยมันก็ยังทรงคูกะอยู่
ครับผม ใช่ใช่
ด้วยความที่มันไม่ออกทะเลมากเกินไปก็ถือว่าโอเคนะครับ
เออครับผม ครับผมอันดับที่4ครับ KAMENRIDER โอจาเซอร์ไวนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่า KAMENRIDER โอจามีหลายร่างมากตั้งแต่ร่างกำลังจะตายแล้วก็ร่างสีม่วงแล้วก็ร่างสีทองที่ได้ร่างการ์ดเซอร์ไวมา
แล้วเราจะไปเล่าขุดประวัติหาเหวอะไร
เขามีร่างเยอะไง
อ๋อครับผม
ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นตัวที่ขี้โกงตั้งแต่ภาคซีรีส์แล้ว
ครับผม
พอมาในภาคของอัลไซเดอร์ในชิบหายเปลี่ยนเป็นเซอร์ไวขึ้นมาในเอาจริงนะมันดูดีกว่าริวคิ
เออ ครับผม
แค่นั้นเลย
อ๋ออย่างนี้เลยนะ
มันเลยทำให้ดูขลังดูมีเสน่ห์แต่เทียบกับไนท์เนี่ยผมว่าไนท์อาจจะดูดีกว่า
ครับผม ใช่ครับ
ความที่เขาเนี่ยตบโอดินได้
เออเรื่องจริงนะ
เอาจริงนะเซอร์ไวบางตัวตบโอดินไม่ได้นะ
ใช่ครับตบโอดินได้ปุ๊บทำให้โอจาเซอร์ไวเนี่ยดูสวยขึ้นมาทันทีอ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอจาเนี่ยเป็นตัวร้ายที่ไอสัตว์วันๆเอาแต่ปล้นเอาจริงน่าจะประหารตั้งนานแล้วไม่น่าให้มันออกมาจากคุกเลยแล้วมันออกจับเข้าจับออกจับเข้าจับออกอะไร
เออ ใช่ อันดับที่3ครับ KAMENRIDER เบดคิงฟอร์มนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าหลังจากที่เราพูดถึงการเลคิงฟอร์มไปแล้วแต่ว่ายังไงก็สู้ต้นแบบไม่ได้อย่างตัวของเบดคิงฟอร์มใช้การ์ดถึง13ใบด้วยกัน
อ่า ใช่ครับ มันเป็นการ์ดเกี่ยวกับ undead ด้วยไง
เขาเรียกว่า Royal State Flush
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นก้าวเกนะ
ครับผม
ก็จะมีการเรียงการ์ดเลยไม่ว่าจะเป็นแขนขาสนับมือสนับเข่า
ครับ
อะไรแบบนี้ยันส้นตีนเลย
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนกับตัวด้วงสัญลักษณ์ของตัวเอง
ใช่ฮะ
มันดูดีมันดูทมิฬโคตรสวยโคตรเท่
โอ้ใช่
มันเหมือนกับเป็นร่างอักขระเต็มตัวแต่ว่าทำยังไงมันก็ดูเท่เหมือนเดิม
ครับผม
แล้วดาบเขาเนี่ยเป็นสีฟ้าสีแดงก็สีทอง
โอ้โห
นะฮะมีการไล่เฉดสีไปแต่ก็ไม่มันก็ไม่เข้ากันแหละแต่ว่าก็ถ้าเกิดดูในซีรีส์มันอาจจะเข้ากัน
ใช่ ครับผม มันดูแบบสมส่วนไงมีดาบใหญ่พร้อมกับชุดเกราะที่มันดูใหญ่ด้วยไง
มันทำให้เรารู้เลยว่าเคสกิทำไมถึงไม่ต้องใช้ราวการ์ดแปลงร่างเพราะกูไม่อยากแปลงร่างแรกไอสัตว์รู้แค่นี้แหละ
เออ ก็เลยอยู่ๆมาแปลงร่างเลยเออ
เบดคิงฟอร์มทำให้เรารู้เลยว่ายุคเฮเซเนี่ยไรเดอร์เนี่ยร่างสุดยอดเนี่ยมันสวยขนาดไหน
เออเรื่องจริงครับ
มันดูงดงามขนาดไหน
ครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะติดหนึ่งในดวงใจใครหลายคนเลยสำหรับเบดคิงฟอร์ม
หนึ่งในใจคุณ
เบอร์ดี้
ไอสัตว์ไปโฆษณาเขาทั้งนั้นไอสัตว์ให้เขามาจ้างดีกว่า
อันดับที่2ครับ Kamen Rider คิบะเอ็มเพอเรอร์นั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่า Kamen Rider คิบะเอ็มเพลเลอร์ฟอร์มเอาตามตรงผมอยากให้อันดับหนึ่งนะแต่ว่ารอบนี้ที่เขามาเนี่ยโผล่อันดับ2ก็ไม่เป็นไร
โอ้โห ครับ
ด้วยความที่เขาเป็นสีทองทั้งตัวบวกกับสีแดงที่มีแบบขีดแดงทั้งผ้าคลุมแล้วก็ส้นตีนที่แบบว่าความแหลมคมของมันเนี่ย
เออ ได้ เออครับ
มันทำให้ดูดี
โอ้โห
แต่ที่ชอบมากสุดคือเบ้าหน้าของเขา
ทำไมอ่ะ
สังเกตไหมว่าเบ้าหน้าของเขานี่มีการตัดเส้นด้วยการเอาสีทองมาตัดเส้นสีแดง
เออ
มันทำให้มันดูดีขึ้นมาเลย
ตัดใจไม่ได้กันเลยทีเดียว
ตัดใจไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ยอมตัดใจ
เออ เอาโห
ทำให้ไรเดอร์ตัวนี้อยู่หนึ่งในดวงใจคุณมอสนะครับถึงมันจะไม่สีทองทั้งตัว
อ่าครับผม อ่า
อาจจะมีสีแดงบ้างแต่ว่ามันก็นับว่าเป็นไรเดอร์สีทองเหมือนกันเพราะว่าตัวของทัศลอตเป็นสีทองใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
มันก็ทำให้ไรเดอร์ตัวนี้เป็นสีทองแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบอย่างเดียวเอาดาบมาชักเบ้าทำไม
ผมก็นึกว่าจะเอามาทำอะไรอยู่ในชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกแล้วก็ฟาด
แล้วก็ <laughs> ว่าธรรมดาไม่ได้
เออ
เดี๋ยวมันอาจจะไม่มีน้ำมาหล่อลื่น
แล้ว เฮ้ยสาบานมึงพูดถึงดาบ
ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวของคิบะเอ็มเพลเลอร์ฟอร์มอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหน
ครับผม
เป็นไรเดอร์ตัวอะไรก็คือ
Kamen Rider โอมาจิโอฮะ
ผมบอกเลยว่าตัวโอมาจิโอเนี่ยหลายคนอาจจะเรียกว่าโอมาจิโอ
ครับผม อ่าครับผม
แต่ว่าบางคนอาจจะเรียกโอมาจิโอแต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยเรียกโอมาจิโอ
อ่าครับผม จะเรียกอะไรก็เรียก
ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นธีมนาฬิกา
อ่าใช่
สังเกตตรงใบหน้าของเขาอาจจะคล้ายๆกับคิบะเอ็มเพลเลอร์ฟอร์มแต่เขาไม่ได้ตัดเส้นเป็นสีทองนะ
อ่าครับ อ่า
ตัดเส้นเป็นสีดำหน้าตาเนี่ยเขาแสดงถึงความหมายอะไรบางอย่าง
ครับผม
แล้วก็ตรงเขานาฬิกาอะไรแบบนี้มันดู perfect
อ่าใช่
มันดูดีกว่า GO เหมือนกับเอา GO เนี่ยมาอัปเกรดให้เป็นสีทอง
อ่าครับผม
แต่ว่าด้วยหน้าตาเขาเนี่ยอาจจะธรรมดาไปหน่อยชุดเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นการเอาที่คล้องนาฬิกาเนี่ย
โอ้ อ่าครับ
มาคล้องพาดเอว
เออว่ะ
หนักชิบหายแต่ว่ามันดูดีชิบหายนะครับและชุดเกราะอะไรต่างๆนาผมนึกว่าชุดเกราะชาวไซย่าสีทองผสมกันแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์หลักเลยในเรื่องนี้ก็คือเข็มขัดที่เป็นสีทองแบบนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับมันไม่ดูรกเหมือน
อ่าครับผม โอ้ อ่าครับ โอ้โห
GO ที่เอาอะไรมาเสียบ
เออใช่
มันเข้ากันมันสมส่วนทั้งสอง
เอออันนี้เรื่องจริง
นะครับแล้วก็ตัวของกระเจียวที่ยาวออกมา
กระเจียวอะไรไม่ใช่
เป็นไรครับ
มันก็เป็นแบบสายเข็มขัดนั่นแหละ
คุณแจ็คเคยดูโขนไหมมันจะมีอะไรมาคล้องงี้
อ่าครับอ่า อ่าครับผม
หลังๆไรเดอร์เนี่ยไม่ค่อยปิดหำตัวเองนะพอเวลาแบบ legend อะไรเงี้ยเปิดภาพแรกมาไอสัตว์หำย้วยมาเลย
เออใช่ เออตุงมาเลย
น่าเกลียดหมดราศี
เออครับผม
เขาต้องปิดแบบนี้
เออเรื่องจริง นะเนี่ยเขาให้สมกับเป็นราชา
ราชาต้องปิดไข่
ใช่ฮะ
อ๋อก็เลยให้อันดับหนึ่งเลยเพราะเขาปิดไข่
เออครับผมจะมาให้แบบเห็นควยง่ายๆไม่ได้ ต้องปิดอย่างนี้มีทีดี
โอเคก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10อันดับดีไซน์ไรเดอร์สีทองที่เรามาจัดอันดับในวันนี้
ครับผม
เป็นยังไงไอ้สัตว์แจ๊ด
หลายคนน่าจะมีความคิดที่แตกต่างอย่างงุ้นอย่างนี้กันไปทุกคนก็สามารถจัดอันดับในแบบของตัวเองได้ในหมวดของไรเดอร์มันมีไรเดอร์สีทองอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เราไม่ได้พูดถึง
ครับ ใช่เปล่านี่ก็หมดแล้ว
หมดหาเหวอะไรเราตัดออกไปเยอะเลย
โอเค
นะฮะถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ครับ
ถ้าไม่ชอบทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าคุณแจ๊ด
อะไร
ผมขอด่าหน่อยสัตว์แจ๊ด
เขาด่ากันทุกบ้านทุกเมืองแล้วแม่งไม่มีใครเคารพกูแล้ววันนี้แล้วทุกคนนะเรียกคุณมอสอยู่ได้คนอย่างนี้เรียกคุณเหรอวะ มันน่าเรียกคุณยังไงแต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องช่วยเราก็คือเสื้อของเรา
โอ้เสื้อเรานี่น่าสนใจมาก
ใช่
หนังแมวตัวละ300 บาทและหนังหมี limited 400 บาทผมบอกเลยว่าทั้ง2ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะรวมส่งกันส่งฟรี
ใช่ ไม่เหมือนกันหรอก
บางเจ้าในค่าส่งเป็นร้อยเป็นพัน
ค่าส่งเป็นร้อยเนี่ยเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองสัก50ไปแล้ว
คือเรากินเปล่าแค่ค่าเสื้อเพราะเสื้อเนี่ยเราใช้สีน้อย
ครับผมประมาณนั้นนะฮะแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเดี๋ยวไปที่อะไรอะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club เดี๋ยวก็จะย้ายแล้วเฮียไม่ต้องพูดแล้ว
ใช่เดี๋ยวรอสร้างใหม่ก่อน For Fun Awake นะ เลิกงานยามดีน่าจะสักปีหน้าอะไรประมาณนี้
นะฮะ
เจอกันแน่นอน
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ